เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาจจะจบไวนะงานนี้อาจจะจบไวนะงานนี้ เช็คมาเลย
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคน อยู่กับการเปิดแพ็คตามล่าปีเตอร์เช็คอีกแล้วครับทุกคนวันนี้ขออยู่กับ ID น้องพีทนะ sub คนใหม่ของเราที่เพิ่งเข้ามาน้องเขาอยากลองฝากดวง ฝากใจฝากความหวังไว้กับ kaling <laughs> คิดถูกแล้วน้อง kaling มือทองฟันเหลืองพร้อมที่จะตามล่าปีเตอร์เช็คให้น้องนะ ID น้องเขาเหมาะกับปีเตอร์เช็คกับเบเคนนะครับก็เดี๋ยววันนี้ ขอตามล่าปีเตอร์เช็คให้น้องเขาได้รับชมเลยแล้วกัน นะครับ คิดผิดคิดถูกแล้วครับน้องเขาคิดถูกแล้วครับคิดถูกแล้วครับน้องมา ลุยลุย ขอดีๆ ครั้งแรกถ้าครั้งแรกเป็นการ์ดแบบ standard ถือว่าดีเว้ยเพราะว่ามันจะไม่เหมาถ้าเป็น standard แต่ถ้าเป็นไฮไลท์เนี่ยเจ็บหนัก lag นิดหน่อยวะ ขอเป็น standard แบบไม่มีอะไรเตรียมมาเลยครั้งแรกอะ โอเค standard มานี้อุ้ย แปลกๆว่ะไฮไลท์มาสอง ชิมิชิมิ ไฮไลท์มาสามกูขอ standard มึงเอาไฮไลท์มาสามเลย โดน โคล็อกเป้าวะเนี่ยมีแวว มี โคล็อกเป้าขนาดกูขอไฮไลท์ ตามสูตรกูมันต้องแบบการ์ด standard มา โอ้โหขนาดกูขอไฮไลท์ โอ้โหบักโคแม่งรู้ดี โดนแน่มันล็อกเป้าอีกแล้วว่ะน้อง มาครบทุกตำแหน่งเลย ดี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  <coughs> ส่งมาไปแล้วนะพี่ชายได้ครับน้องชายแป๊บนึงนะ เฮ้ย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  อาจจะจบไวนะงานนี้อาจจะจบไวนะงานนี้ เช็คมาเลย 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 มาดิ เฮ้ยเฮ้ย พอก็คุ้มอ่ะเฮ้ยทำไมไอดีไอแม็กมันไม่เคยถูกโฉลกแบบนี้บ้างเลยวะ กูถามจริงว่ะแม็ก ว่างๆมาหาพี่ไปทำบุญร่วมกันไหมน้องจริงไอดีมึงเป็นไอดีเดียวเลยที่พี่แม่งเหมาตลอดเลยเว้ยไอดีคนอื่นน่ะยังมีแบบเหมาบ้างผัดเหมาบ้างผัดออกไวบ้างเป็นไอดีแม็กคนเดียวเลยที่แม่งเหมาตลอดเลย จริงไปพี่เข้าวัด จริงพี่ว่าเราต้องทำบุญร่วมกันบ้างสักครั้งหนึ่งว่ะแม็ก เชี่ยเวอร์พอก็คุ้มอ่ะ จริงพอไหมน้องชาย พอไหมพี่จะปิดคลิปเลย ไวไปไม่หนุกเห็นปะกองแช่งหายหมดแล้ว <laughs> พอก็คุ้มอ่ะน้องจริงๆพอไหมพี่ว่าเองรอวันเปิดวันพฤหัสอีกรอบหนึ่งอ่ะ จริงพอพี่ว่านะ พอดีกว่าพี่จัดไปพีทน้องเลิฟอัดฉีดต้องโผล่ อัดฉีดต้องโผล่แล้วมือทองขนาดนี้ รอหลังดีๆกว่านี้ได้ใช่ครับใช่ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้อยู่การตามล่าปีเตอร์เช็คอีกแล้วนะครับวันนี้สวัสดีน้องอั้นนะครับน้องเขาก็ <coughs> ส่งมาให้ตามล่าปีเตอร์เช็คนะ กี่ ID แล้ว3 ID ผ่านไป เหมาไป1 ID แล้วก็อีก2 ID ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอ่ะนะครับ ID แรก60ตัวได้เช็คกับเบเคน ID ที่2 902 ทีได้ปีเตอร์เช็คก็เลยพอไปนะครับมาดู ID ที่ ID ที่2อ่ะเหมาดิ ID ที่3 2 ทีออกมา ID ที่4ครับจะกลายเป็นผู้รับเหมา หรือจะเป็นผู้โชคดีครับมาชมกันครับ มา ขอลั่นเลยแบบไม่คิดนะครับ รอบแรกขอเป็นการ์ดเขาเรียกว่าอะไรวะการ์ด standard เพราะว่าถ้า standard มามีโอกาสที่จะไม่เหมาสูงมาก มันเป็นสูตรของผมนะ ลั่นไป อ๋อ standard มา standard มาก่อนถ้าตัวแรก standard มาถือว่าโอเคครับ โอ้ กูขอ standard มึงยังเอาไฮไลท์มาให้กูอีกนะ เฮ้ยตัวเดียวกันกับพี่เลยตัวเนี้ยพี่เปิดตัวแรกเลยที่ออกมาตัวนี้เลยที่พี่เปิด รอบสองมองให้เห็นมาขอเป็นแปะบ้างรอบนี้คุ้มมาแปะหน่อยมา รอบนี้ขอเป็นคอนเทนต์แปะบ้าง แปะแปะหัว ดับ มา ให้น้องพี่เปิดอ่ะเมื่อกี้พี่เปิดไปแล้วคอนเทนต์แปะเองเปิดออกเองได้5แปะ มา ลั่นไป อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเอาเกนทาเลอร์เหรอเฮ้ยเบเคนมาก่อนเลย แม่งเอ้ย เอาแล้ว5แปะแรกอ่ะ5แปะก่อนไป5แปะไป1โอ้ มึงไม่หยุดเลย มึงไม่หยุดจังหวะให้กูหายใจเลย มึงลั่นทีเดียว5แปะเลยเหรอ เฮ้ย ไอ้แปะมันเอาจริงเกินไปว่ะอุ้ย
เช็คยังไม่ออกแต่เบคเคนมาอย่าซีนะพี่ชาย
โอเคครับขอบคุณน้องแม็กครับอุ้ยแม่ง <laughs> ขอบคุณครับน้องแม็กมึงยังอัดฉีดพี่อีกนะสุดจริงว่ะน้อง โอ้โหเบเคนมาว่ะ มึงเปิดพี่ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเจอกูเปิดตามสีดำมึงโดนทั้งหมด10ที มา <laughs> เฮ้ยกูดวงกูเวลาแข่งกับน้องกูทำไมกูสู้มันไม่ได้เลยวะ ดวงกูมันกากขนาดนั้นเลยเหรอวะสู้กับมันทีไรกูแพ้ตลอดเลย กูเปิดเองไม่ได้เลยเอาไหนลองเปิดดิ ทั้งเปิดกูให้20แปะ
โอ้โห
30แปะอะถ้ามึงออกรอบนึงกูให้30แปะกูวัดดวงไปเลย
ได้
30แปะรอบนี้แค่นะรอบต่อไป5แปะเหมือนเดิมถ้ารอบนี้มึงออกกูให้30แปะ
สีดำ
มันจะเกินไปแล้ว
สีดำสะท้อนแสง
โอเค <laughs> โอ้ยใจกูหายวาบ ใจกูหายวาบ มาถึงโอกาสกูแล้วที่จะแก้มือ กูแต่มาตัวแรกตามจริงมันถ้าตามจริงน้องเขาขาดกองหลังก็พอได้นะแต่น้องเขาไม่ขาดไงน้องเขาอยากได้เช็คตัวเดียว ทีนี้ถ้าออกนี่คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะถ้าครั้งนี้ออก ปีเตอร์เช็ค <coughs> ปีเตอร์เช็ค ลั่น ลั่น มาเอาหัวมาให้กูเช็คมาจบเช็คมาจบเช็คมาจบเสื้อสีเทา มีไอดีไอแม็กคนเดียวที่เจ็บหนัก มีไอดีไอแม็กคนเดียวที่เจ็บหนัก ไอแม็กพี่ขอโทษจริงๆว่ะ น้อง กูว่ามึงไม่ต้องไปทำบุญกับพี่จริงๆว่ะแม็ก เฮ้ย เฮ้ย50ตัวออก2จบครับ <laughs> เช็คมา เฮ้ย เป็นไงเป็นไง อ่านเคยผิดหวังกับพี่ไหมน้องเคยผิดหวังกับพี่ชายคนนี้ไหมอ่านถาม ลั่นมึงมานี่ก่อน มาอยู่ในคาถามอบกูก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เฮ้ย
เฮ้ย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 
คิดอะไรเพิ่มไปหน่อย
เฮ้ย
คิดอะไรเพิ่มไปหน่อยคิดอะไรเพิ่มไปหน่อยโทษโทษโทษรอบต่อไปแล้วกันค่อยแก้ตัวโทษโทษโทษ หนึ่งครั้งโอ้โห ผิดแค่หนึ่งครั้งเองให้อภัยกันได้ไหม ผมใช่ไหมใต้ใช่เอลคิวต่อไปคิวเองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไหมเช็คบูทอะไรพี่ goalkeeper ครับแนะนำเป็น goalkeeper ไปแค่นี้จบน้องชายเอาอีกไหม เอาอีกสักทีไหม เอาอีกสักทีไหมเผื่อได้กองหลังมาแต่ไม่ตามจริงไม่ต้องหรอกระวังเวรกรรมนะไม่เอา อยู่ในเกณฑ์ดีนะ50ตัวออก2พอโอเคคลิปนี้สั้นอีกแล้วนะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับนะครับผม